ชอบมากเลยค่ะ ก็คิดว่ามีประโยชน์มาก เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การเขียนนะคะ แต่ว่ามันเป็นวิธีคิด
ได้ความรู้เยอะมากๆ แล้วก็วิทยากรแต่ละท่านก็ สุดยอดทุกคนเลย
มันเครียดนะแต่สนุก <laughs> จริงๆ
สนุกดีค่ะได้ความรู้มากมายแล้วก็เหมือนมันจุดที่ทำให้เราตั้งใจเขียนต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ได้มาเจอกลุ่มคนที่มีความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับความคิดแล้วก็ภาษามันเหมือนกัน
วิทยากรทุกคนก็เจ๋งๆทั้งนั้นเลยเหมือนแบบฟังแล้วกลับไปก็ยังคิดอยู่ค่ะคือชอบมาก
ก็ได้เจอเพื่อนใหม่ได้เจอได้รู้ ถึงโลกของนักเขียน
รู้สึกว่าแบบเรากำลังแบบหมดแรงกับการเขียนแล้วพอมาเรียนเพิ่มขึ้นก็มีความหมดแรงเพิ่มขึ้นในแง่ว่าแบบเราต้องหาอะไรเพิ่มขึ้นที่จะเขียนต่อหรือแบบที่จะทำอะไรต่อมากขึ้น มันก็ในแง่นึงมันก็ดีตรงที่แบบว่า ของความหมดแรงของเรามันน้อยนิดมากที่เทียบกับนักเขียนแต่ละคนหรือวิทยากรแต่ละคนที่ผ่านอะไรหลายๆอย่างมามันก็เลย เป็นกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆที่แบบเราจะแบบทำอะไรต่อมีแรงมากขึ้นที่จะแบบ เฮ้ยหาอะไรต่อทำอะไรต่อแล้วก็แบบไม่ท้อต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเหมือนเราได้เอาความคิดบางอย่างไปใช้ในงานเขียนในไปพัฒนาสิ่งที่เรา ไม่เคยรู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใจ วิทยากรหลักนะคะพี่คุณค่ะก็ ดูแลแล้วก็ให้คอมเมนต์ไปแบบแก้อย่างดีค่ะ
ทำไงดีอะที่จะเขียนให้เรา ให้ตัวเองแบบพอใจแล้วแบบพอตอนจบแล้วแบบมีความรื่นรมกับการเขียนแบบสบายกับการเขียนอะไรเงี้ย โหมัน ยากอะ
ปกติเขียนงานก็ไม่ค่อย มีคนคอยช่วยดูมากขนาดนี้ฮะก็ดีเพราะมันเห็นหลากหลายมุมแล้วก็ได้รู้จุดอ่อนซึ่งบางทีเราเขียนไปแล้วอาจจะมองข้ามหรือมองไม่เห็นคิดว่าดีแล้วอะไรเงี้ยฮะ เราเคยเล่าให้พี่คนหนึ่งฟังว่าอยากเป็นนักเขียนเขาบอกว่าให้อ่านหนังสือเยอะจนกระทั่งมาเจอณชาติเราก็ได้รู้ว่า จริงๆเราอ่านเยอะแค่คนอ่านหนังสือครับจริงๆถ้าอยากเขียนเราคงต้องอ่านให้มากกว่านี้ก็กับสิ่งที่ได้ก็คงจะไปอ่านและเขียนให้มากขึ้น
ก็จริงๆเป็นความใฝ่ฝันของผมอยู่แล้วที่จะเป็นคงจะพยายามต่อ ไปเรื่อยๆครับ
ก็ ชอบทุกครั้งที่มาเรียนมีความสุขมากถ้าคราวหน้าจะอีกจะตามมาฟัง
เมื่อกี้มีรูปที่ถ่ายตอนเผลอน่ารักมากเลย